ตัดเล็บพี่ ตัดเล็บแบบนี้ค่ะ เล็บ โอ้ มาสวยอ่ะนะเตี้ย ใคร ตัดเล็บ ต้องตัดเล็บให้ละก่อน เรียบร้อยค่ะ ไปเล็บเสร็จแล้ว ใช่ไหมอ่ะ เลี้ยวเล็บเรามากเลยเล็บตรงนี้ ตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้2 3 4 5 6เนี่ยตรง เขาตัดเล็บกันนะคะเขา จะขึ้นไปค่ะ เป็นค่ะค่ะ ค่ะ จะเป็น เชื่อมเขากันค่ะ ก็ส่งพับนะคะ เอาอะไรคะเอาเชื่อมนะคะ เอาเชื่อมค่ะเอาสีดำเหรอคะโอเคเราเอาสีดำก็หาก็สีดำ เสื้อสีดำค่ะเสื้อสีดำ จะหาสีดำแม่ปั๊บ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 เสร็จแล้วเสร็จแล้วเราพยายามเสร็จไปทา ไปทาปปะคาพอขอไปรับไป แบบนี้ ไปกับซ้ำเลยปุ๊บ ปุ๊บไปเลยปุ๊บปุ๊บปุ๊บ เอค่ะเรียบร้อยนะคะ โอเคค่ะเรียบร้อยนะคะ เสร็จแล้ว เรียบร้อย ไม่จ้า ไปทำไป
อืม อืม ตัด
ไปฟันเลยค่ะไปฟันแบบฟัน ไม่ออกมาไม่ นั่นแบบไม่ออกเลยนะ แต่ว่า ตัดเล็บออกนึกตัดเล็บนะคะ ถ้าแบบเล็บไปสวยๆค่ะ
ตัดเล็บให้ลุงเหรอลูก
แต่ว่าตัดเล็บเราสวยเหมือนลิงเลยนะ
ไม่ตัดเล็บให้ลุง ตัดเล็บให้ลุงเหมือนลิงเลย
เทแล้ว
ไม่น่าตัดเล็บสมบูรณ์เนี่ย โอ้ย ของน้องมันเป็นบ่อนนี่คือจะมาตัดให้ลุง
เริ่มเพราะว่า ออกแล้วเนาะ
ว้ายมันตัดบอกลุง
ออกแล้ว
โต เอาไว้ตัดให้น้องตลก สวยหรือยัง
เดี๋ยวบอกว่า เดี๋ยวก่อนเดี๋ยว ก่อนก็ไม่รู้ จุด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  จุด ที่เดียวมันออก เดี๋ยว
ออกแล้ว
ใช่ค่ะ
นี่ไง
โอเคค่ะ
พอแล้ว
ให้ไปนะคะ
สวยแล้วโอ้ยสวยแล้ว
ที่เจอนะคะ แล้วเป็นเหียแล้วเป็นเชื่อจะเป็นคนเก่งเป็นคนเก่งนะคะ เราเป็นคนเก่ง ดีมากนะคะ เรียบร้อยค่ะกับผ้านะคะกับ พี่แลนนะคะ ขอบคุณค่ะ
โอ้ยเก่งจังเลย
ที่เราได้กับแลนด้วยค่ะ ความกินแลนด้วย เรียบร้อยค่ะ นะคะ ไม่ออก นะคะ เรียบร้อยนะคะ เรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวก่อนนะคะ เริ่มไม่ออกเลยนะคะจะ เดี๋ยวก่อนนะคะแล้วก็ อยู่ข้างล่าง
พี่ตาทำอะไรลูก
แล้วคุณพ่อข้างขวา
ทำความสะอาดจานมาลูก
ค่ะ
โอ้ยเก่งแท้ล้างจานก็เป็นเว้ยล้างไป โอ้ ทำความสะอาดมาลูก
ค่ะมาปุ๊บมันนี้ว่าทำ
โอ้ยเก่งแท้
นี้บ้านนี้ไม่ได้ค่ะนี่จะบอกเอาไปได้เราไปได้ค่ะ อย่าทำที่หลังนะ ที่หลังอย่าทำนะ โอเคไหมอ่ะ โอเคแล้ว เชือกแบบ ไม่ออกเลยนะคะ เพชร ต้นโรสวยมากเลยนะคะ เราเคยทำ อันนะคะขวัญ ด้วยมาเลื่อน ถ้าเอาไปตัด ทำเดี๋ยวก่อนนะ
โอ้ล้างจานเก่งจังเลย พี่ตาล้างจานบ่ลูก
ตัดล้างถ้วย
โอ้ยคือหูจักความแท้
ล้างถ้วยค่ะ
โอ้ล้างถ้วย
ทำไมล้างถ้วย
เลิกเรียนมาล้างถ้วยล้างจานบ่ลูก
มาโรงเรียนไม่ล้างถ้วย
โอ้ครูสอนบ่ลูก
ทำไปล้างถ้วยก่อน มันไม่ลงไปล้างถ้วย
<laughs>
บอกว่าครูลีลกาไม่ได้จะดิตา บอกคุณครูบอกว่าคุณชายบอกว่าลีลกาไม่ได้
โอ้
มันหัวบอกว่า คุณ ท่าน เราเรียบร้อยนะคะ แล้วนะคะ เราเอาไปจานนะคะเอาไปจานรองค่ะ เอาไปจานรองค่ะ เอาไปจานรองค่ะ ไปจานรองค่ะ เอาไปจานรอง ไปจาน เก็บแล้วค่ะ
โอ้เก็บแล้วบ่ลูกโอ้เก่งจังเลย
เหลืออาดแล้วค่ะ
สะอาดเสร็จแล้วทำความสะอาดเสร็จแล้วบ่ลูก
นะคะเอาไปทิ้งนะคะ
แล้วทิ้งขยะลูกไปทิ้งขยะแล้ว
เอาทิ้งนี่ไงนะคะ
จ้าทิ้งขยะไป
มันที่เสียนะคะจากกระปุกนะคะ
เออทิ้งขยะเลย โอ้เก่ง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 ปรบมือปรบมือ
โอเคค่ะ เรียบร้อยนะคะว่าเราปั๊บปุ๊บสำลัง
เออเรียบร้อยแล้ว โอ้ยเก่งเว้ยล้างจานนะ
ต่อไปเราก็ทานเลยค่ะ
เอาไปทิ้งขยะด้วยนะลูกนะ
ต่อไป นะคะ
เออใครมาลิตะมาแล้ว
เอฟไหนเนี่ย
ไปดูสิไปดูสิ
เอฟไหนเนี่ย